สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกคุณนะคะว่าขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่คลิปที่แล้วแม่ค้าลงแป้งกับครีมกันแดดของแม่โบไปนะคะ ลูกค้าตอบรับมาดีมากๆ ต้องกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ วันนี้แม่ค้าจะชวนคุณไปทำบุญค่ะ เอ๊ะ หรือว่าชวนไปงานแต่งดี เพราะว่าชุดที่เอามานำเสนอวันนี้นะคะ พร้อมที่จะไปทำบุญ ไปงานแต่งก็เหมาะมากๆ นั่นก็คือเสื้อลูกไม้อินกะออยค่ะคุณ ชุด อย5 ชุดที่คุ้นเคยของคุณนะคะ ขอว่าเป็นรอบที่2แล้วกันนะคะ ครั้งนี้มีสีใหม่ๆมานำเสนอคุณเลยค่ะ สวยทุกสีเหมาะมากที่จะใส่ไปทำบุญนะคะ ที่ใกล้จะถึงนะคะ วันเข้าพรรษาใกล้จะถึงหรือว่าช่วงนี้ยังมีงานแต่งอยู่ก็เหมาะมากๆเลยเพราะว่าฮารุฮาราจริงๆค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามันฮารุฮารายังไงนะคะ เริ่มจากนะคะ รุ่นนี้เป็นคอปาดแบบนี้ค่ะคอปาดแบบสวยๆโชว์คอระหงของคุณเลยนะคะ แล้วก็มีการปักแบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะ ด้านหน้าเขาจะปักลายดอกไม้สวยแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยมากๆ ส่วนแขนนะคะ ก็จะเป็นแขนตรงผ้าลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณ สวยงามมาก ด้านข้างก็จะเป็นซิปด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมีซับในอยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีซับใน ด้านหลังจะเป็นผ้าลินินนะคะ มีผาด้านข้างด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณ เห็นไหมคะ เป็นทรงเข้ารูปนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือด้านหลัง ส่วนด้านหน้าแบบนี้ค่ะ คุณสวยหวานมาก แล้วสีที่ได้มาวันนี้มีแต่สีแบบหวานๆสวยๆ สายบุญ สายงานแต่งสายออกงานนะคะ ต้องมีไว้เลยค่ะ เพราะว่าสวยจริงๆ จริงๆแล้วชุดพวกนี้นะคะ นอกจากจะใส่ไปงานไปการเนี่ย ใส่แบบว่าชิลๆก็สวยนะคะ ดูแพงด้วยอ่ะ ต่อมานะคะว่าเรามีสีอะไรบ้างนะคะ สีแรกเหมือนในหุ่นค่ะ เป็นสีเขียว เขียวมะนาวหรือเปล่า แต่แม่ค้าจะเขียนว่าเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ เพราะว่าสีนี้ก็สวยมากนะคะ เป็นสีมาใหม่เลย สีเขียวนะคะ ต่อมาสีแบบแม่ค้าใส่ค่ะคุณ สีชมพู โอ้ยหวานมาก หวานมากๆเลย สีนี้สวยนะคะ สีนี้เหมาะใส่ไปงานแต่ง งานบุญก็ยังได้นะคะ ใส่ได้ทุกโอกาสงานมงคลเลยค่ะ สีนี้นะคะ สีต่อมาก็คือ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ หรือว่าสีโอวัลตินแล้วกัน เอาเรียกว่าโอวัลตินดีกว่าเนาะ สีโอวัลตินเนี่ยก็สวยมากนะคะ ดูด้านหลังก่อนเห็นไหมคะ สีพื้นก็สวย มี2ลายค่ะ สีนี้ ลายแบบนี้จะมีเฉพาะเบอร์ 40 กับเบอร์ 42 นะคะ อีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายนี้ นี่ อันนี้ก็มีเกือบครบทุกเบอร์นะคะ สวยมากสีนี้นะคะ สวยทั้ง3สี แล้วก็สีเดิมของเรายังมีนะคะจำได้ไหมคะ สีม่วงนะคะ พื้นขาวสีม่วงนะคะ แบบในรูป หรือว่าสีทอง 2สีนี้ก็ยังเป็นสีที่ฮิตอยู่ ยังมีนะคะ ถ้าใครยังพลาดคราวที่แล้วก็ทักมาได้นะคะ เรายังมีให้เป็นบางเบอร์บางสีอ่ะทีนี้ไซส์เรามีไซส์อะไรบ้างนะคะ ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่ามีไซส์ 38สำหรับสีนี้สีเดียวนะคะ มี 38 แล้วนอกนั้นก็ 40 42 44 46 48 50 มีครบทุกสีที่แม่ค้าพูดมานะคะ ส่วน 38 มีสีนี้นะคะโอเค ใครใส่เบอร์อะไรสนใจสีไหนก็ทักมานะคะ ใครใส่เบอร์ไหนก็เบอร์เดิม เพราะว่าชุดนี้นะคะไม่ได้เข้ารูปเยอะแบบว่าใส่เอาแบบสบายๆอะค่ะ ไม่เน้นเข้ารูปมาก แต่ก็มีความเข้ารูปอยู่นะคะ ให้เราใส่แล้วมันก็ยังมีสวดมีทรงใช่ไหมคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่1,090 รวมปลายทาง ถ้าใครจะโอนก็1,040 ส่งให้ฟรีด่วนๆเหมือนเคยนะคะ ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อน ชอบสีไหนก็ทักมานะคะ บอกเลยว่าสวยทุกสีค่ะ ทุกสีจริงๆ ไปแล้วค่ะ